รูปนี้ก็เป็นเด็ก ที่บ้านเรานี่แหละ เป็นเด็กที่เราหลวง หน้าตา เมื่อก่อน ที่เหล่กว่านี้นะ ดำปีเลยเมื่อก่อนเนี่ยบวชอยู่นี่ อันนี้เณร ไก่เณรเขียด เณรกบอันนี้เณรอึ่งอ่าง <laughs> นอกจากนั้น อันนี้เป็นรุ่นแรกเอาไปท่องพระปฏิโมกข์จบแล้วจะไปสวดที่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ถวายเป็นพุทธบูชา ถ้าใครท่องพระปฏิโมกข์ได้ คล่อง ก็จะซื้อตั๋วเครื่องบิน พาไปสวดใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปนมัสการสังเวชนียสถาน ทุกรูป ถ้าใคร ท่องไม่ได้สอบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย ก็จะไป พาไปแค่นครเวียงจันทร์ หรือไม่พนมเปญ ใกล้ๆและจะมีอีก สิบรูป เมื่อปีที่แล้วไป คือสามเณร หงส์สามเณรห่าน สามเณร เณรนกแก้วเณรนกขุนทอง เณรกานกกาเหว่าเณรนกใต้ชีวิต แล้วก็นกกางเขน แล้วก็สามเณรแพนด้า สิบรูปบวกกับแปดรูปนะ บวกกับสี่เป็น สิบสองรูปอ่า ฉะนั้นอาตมาภาพก็เลย ภาคภูมิใจที่ ได้สร้างสาธารณวัตถุเสร็จแล้วสบายใจ ไม่มีหนี้ไม่มีสินไม่มี สิ่งขัดข้องใดๆถาวรวัตถุก็ไม่ค้างค้าง ได้ทั้ง วิทยาลัยถนนหนทางไฟฟ้าประปา แล้วก็ได้คนด้วยที่ภูมิใจก็คือว่าได้คน ทุกปีจะได้คนไปเรียนหนังสือ ได้เด็กเล็กตัวเล็กตัวน้อยเพราะอีกไม่กี่ปีเราก็ตายแล้ว พวกเราได้ตายแน่นอน ไม่แก่เท่าตายก็ เจ็บไข้ได้ป่วยตาย แต่ถ้าไม่มีคนดูแลใครจะดูแลวัด ใครจะดูแลบ้านใครจะดูแล ศาสนาใครจะดูแลสังคม ก็ต้องอาศัยรดน้ำพรวนดินลูกหลานญาติโยม ที่ตกหล่นทางสังคม มีปัญหาขาดแคลนสิ่งแวดล้อมไม่อำนวยความสะดวกให้เช่นถูกบีบคั้นยาบ้ายาอียาบียา อะไรต่างๆเนี่ยมันมา สมองดีเด็กเหล่านี้สมองดีหมดแต่ปรากฏว่า พอเขาออกจากพื้นที่คับขันไปอยู่ กระถางที่ปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ดินอุดมสมบูรณ์รดน้ำพรวนดินญาติโยมดูแล เขาก็เร่ง เติบโตขึ้นมาเป็นต้นไม้ที่กำลังงอกงาม ก็เลยเล่าให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังว่าเราสร้างทั้งศาสนวัตถุสร้างทั้ง ศาสนบุคคลศาสนธรรม ให้เคียงคู่กันไป ฉะนั้น วันนี้อาตมาภาพจึงสบายใจดีใจอุ่นใจ แม้เราจะมีกฐินเล็กๆเพื่อซ่อม โบสถ์ที่ชำรุดทรุดโทรมบางจุดนะเราก็จะ ทำกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆบางปีอาตมาภาพก็ระดมบางปีก็ไม่ได้ระดม หลายๆวัดกฐินร้อยล้านนะโยม <laughs> ของเราเป็นกฐินร้อยบาท ร้อยล้านห้าสิบล้าน โอ้กฐินอะไรกันนักกันหนาบางคนอาจจะคิดนะ เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่า กฐินนี่คือเงินแต่ให้คิดว่ากฐินคือ บุญกุศลท้องถิ่น ให้คนในท้องถิ่นสามารถทำนุบำรุงวัดวาอารามของตัวเองได้ ฉะนั้นอาตมาภาพก็ให้ทุนการศึกษาแก่เด็กเล็กๆนะศูนย์เด็กเล็กอยู่ตรงนี้ก็มอบทุนให้เด็กเล็กในโรงเรียนต่างๆก็มอบทุนให้อีกห้าสิบคนคนแก่คนเฒ่า อีกห้าสิบมาหรือเปล่าไม่รู้คนแก่คนเฒ่า อ่าให้ได้มีโอกาสนั่งเก้าอี้กับเขาบ้างอ่า วันนี้จัดเก้าอี้ให้คุณยายนั่งเลย ปกติก็จะไม่ค่อยได้นั่งกับเขามีแต่คนทางไกลมานั่ง แล้วก็ บำรุงศูนย์ศิลปาชีพพระองค์ภาโรงเรียนต่างๆในละแวกนี้ให้ได้รับบุญกุศลโดยทั่วกัน ฉะนั้น เราก็ ถือว่า ญาติโยมได้มาปลื้มปิติยินดี ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อาตมาภาพปีนี้อายุหกสิบสองครบรอบวันเกิดเป๊ะพอดีวันนี้หกสิบสอง วันวิสวัน ลอยกระทง ก็เลยชวนญาติโยมทั้งหลาย ได้ทำบุญใหญ่ นั่นคือ ได้ไหว้พระสวดมนต์ทอดกฐิน อธิษฐานจิตไปพร้อมๆกัน ใครที่มีจตุปัจจัยอยากทำบุญด้วยจตุปัจจัยใครมีหัวใจ อยากจะทำบุญด้วยหัวใจก็ ทำบุญกันไป อ้าวลองฟังเณร อ่า
เนกตวาเมถุนังธัมมังปฏิเสวยะธรรมโสเปปัชฌามกตายาปิปาราชิโกโหติอสังวโสโยมนาภิกุกามาวารัญญาวาดิลันเนยสังกตังติยยยถาลุเปดินาดาเนราชาโนจรังกเหตวาหานยุวาบันโยวาปปาชิโยวาโจโรสีวาโรสีมุโนสีเทโรสีติตถาลุตัง อริยมาโนยาปิปาราชิโกโหติอสังวโสโยมนาภิกุสจิตตมสังฆหัชีวิตาวุโลปยาสหรกังวสามณีเสยามรณวันวสังวนยามรณโยสมารตยาอภุวิสติโตยินาปาวเกนะชีวิเตนะตเตชีวิตาสโยติอิติจิตตมโนเตสังกปเนกปริยเยนะมรณวันวสังวนยามรณโยสมารตยายาปิปาราชิโกโหติอสังวโสโยมนาภิกุลวิชานุจริมธัมมังวโตปนัยกะอารามาริยยานุสนังสมุทัจจริยาอิติจานัมเยวิสามิติตโตปรินาสมเยนะสมนุกายามาโนวาสมนุกายามาโนวาอาปโนวิสุทธาเปโคเอวังวัตยาอาจารย์เมวังโลโซจัจจานามิยาปสัพปัสสามิตุสังสังปิติยะตระชิมานายาปิปาราชิโกเตโส อุริธาโคไอสมันโตจตารโรปาราชิกาธัมมาเยสังภิกุญญตรังวาญตรังวาปจิตวานรหติวิทุหิสติสวัสสังยถาบุเลตถาปัชฌาปาราชิโกติระสวัสโสตถาสมันเตปุชานุปติถาปริสุทธาตุติยปิปุชานุปติถาปริสุทธาตติยปิปุชานุปติถาปริสุทธาปาริสุทเทธาสมันโตตัสมาตุโนยเอวะเมตังภารยามิ
ยังเหลืออีก สี่สิบสี่ นาที <laughs> โยมจะฟังไม่ไหวกันแล้วมั้ง